สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 26 นะวันที่ 26 ก็จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องวันที่ 28 วันธงชาติไทย วันที่เปลี่ยน ธงชาติไทย จาก อดีตก็แต่ก่อนเนี่ยจะมีสีขาวมีช้างมีอะไรเนี่ย นะ เมื่อก่อนเนี่ยเราร้องเพลงไม่ใช่ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทยไม่ใช่อย่างนั้น สมัยก่อนรวม เพลงชาติไทยร้องไงผมเด็กๆผมเคยร้องอยู่ สยามประเทศเนื้อเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเนี้ย วันนี้ก็ไปร่วมพิธีวัน ธงชาติไทย นะ ก็ เพื่อนๆทหารพันเสร็จหมายว่าระดับในพันในร้อยในสิบหรือพลทหารเนี่ยไปร่วมกันเป็นแถวเลยวันนี้ นะ ก็อันนี้เลยคือวัน ธงชาติไทย แล้วพูดถึงเรื่องนี้เนี่ย ผมเห็นคลิปน้องๆเขาออกมา มันจริงหรือ ไม่ ก็ มีไอ้ดอกทองอยู่สองคำคนที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่น ขายอาหารไทย นะแค่มึงขายอาหารไทยมึงเป็นคนเขมรมึงก็ผิดแล้ว ความจริงเนี่ย มึงอ้างเชื่อ สัญชาติไทยอาหารของมึงเนี่ย มึงจะถามจะเป็นฝรั่งจะเป็นไอ้ นิโกรหรือจะเป็น พม่าจะเป็นเขมรเป็นจีน เราก็ไม่ได้ว่า เรื่องนี้เราก็ไม่ได้ว่า คุณขายได้ มาเพราะโลกเราเป็นโลกเสรีเราไม่ได้เป็นคอมมิวนิสต์ สิ่งที่คุณทำผิด คุณเหยียบย่ำธงชาติไทยคุณขายอาหารไทย นะ คุณสุดท้ายทำให้ร้านคุณเจ๊ง ผลสุดท้ายทำให้ร้านคุณเจ๊ง การกระทำเนี่ย เหมือนกับ ผู้นำประเทศมึงทำทุกวันนี้ การกระทำที่ประเทศมึงเนี่ยไม่มีจะแดกกันเพราะ ไอ้สันดานของพวกเขมรเนี่ยมันจะไปซะอย่างนี้ กูก็ไม่รู้จะด่ายังไง วันนี้ พอดูมา ไอ้คุณการมันก็เดือดอีกแล้ว เรื่องแม่งนักเรียนนักของเขมรไปเหยียบธงชาติไทย เฮ้ย ผมถามคนชายแดนนะ แล้วก็ครูชายแดนด้วย อย่างนี้มึงรับนักเรียนเขมรอยู่ไหมให้เรียนมาประเทศไทย ทั้งๆ เนี่ยพวกผมเนี่ย เฮ้ยครู ไม่ใช่รุ่นพวกเธอนะ ไม่ใช่รุ่นพวกเธอ พวกเอ็งนะ ไอ้คนนี้เนี่ย รับศูนย์อพยพมา ปี 20 เนี่ย 20 21 22 23 24 25 เนี่ย ครูบางคนยังไม่ได้เกิดเลย บางคนก็อาจจะเกิดแล้วยังแก้ผ้าวิ่ง ไล่วิ่งอยู่กลางทุ่ง มึงลองคิดดูดิ นะ การกระทำของเขมรเนี่ย พวกมึงยังอ้อนวอนยังรับนักศึกษาหรือนักเรียนของเขมรอยู่ไหม ผมถามไอ้ครูคนนั้นน่ะนะ ที่มึงอาลัยอาวรณ์กับลูกศิษย์มึงเนี่ยนะครู จริงๆ แล้วพวกมึงไม่ได้ปกป้องประเทศหรอก พวกกูเนี่ย ทหารพรานโง่ๆ อย่างพวกกูเนี่ยนะ เอาชีวิตและเนื้อเลือดที่ไหลออกมาจากความคมความระเบิดทุกอย่างที่เลือดพวกกูออกมา มันเจ็บใจนะเว้ย นะ เมื่อก่อนเราก็ไม่ได้ว่าอะไร ไม่ได้ว่าอะไร เออ อ่ะ มึงเกินการศึกษาภาษาไทย คนไทยค้าขายด้วยกัน แลกเปลี่ยนกัน ดีเนี่ยมันไม่ใช่นะ นะครูนะ กูฝากให้ถึงมึงด้วย นะครูนะ ที่มึงอาลัยอาวรณ์กับนักเรียนมึงอะ มึงเห็นเนี่ยนะ มันเหยียบย่ำธงชาติไทย ฐานะกูเนี่ยเป็นทหารผ่านศึก กูรบมา 40 กว่าปี เกือบ 50 ปี กูรบมาตั้งแต่อายุ 10 กว่าๆ ตอนนี้ 63 แล้ว แล้วพวกมึงคิดยังไงนะ ตื่นเช้ามาต้องพูดถึงบ้านน้องจัน น้องจุ น้องหาอะไร แหวอะไรเนี่ยนะ ผมอยากจะถามหนักๆ หรือถามจริงๆ ไม่ว่าผู้ว่าตราด จันทบุรี สระแก้ว <laughs> เดี๋ยวนี้โชคดีนะ ปราจีน <laughs> ลอยนวลละ เพื่อสระแก้วมันเป็นจังหวัดไง บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ สุรินทร์ หรืออุบล ท่านคิดยังไง คนเหล่านี้เนี่ยมารักษา อดีตผมไม่ได้ว่า ปัจจุบัน เจ็บไข้ได้ป่วยเรามารักษาในประเทศไทยเนี่ย ท่านคิดยังไง หรือจะพูดว่ามนุษยธรรม ผมฝากถึงนะ ขอโทษทีนะท่านนะ ขอโทษทีนะ ผมอยากจะถามหนักๆ ขออนุญาตจริงๆท่าน ท่านคิดยังไง และคุณหมอ นะหรือเจ้าหน้าที่น้องๆเจ้าหน้าที่ที่อยู่ตามชายแดน น้องๆคิดยังไง คนเหล่านี้เนี่ย นายสั่งอย่างนั้นไหม สำ <laughs> หรับกูโตนะเว้ย กูเป็นทหารพรานนี่แหละกูจะบอกให้ไม่มียศไม่มีบรรดาศักดิ์ เพียงแต่เป็นครูฝึก ใครมาสั่งกูไม่ได้สิ่งที่มันผิด กูไม่ได้สนใจ มีคลิปมันกูเคยบอกแล้วไง ไม่ได้พอว่าร้อยยังสั่งกูไม่ได้เลย มันผิดอะ กูไม่ทำตาม เราเป็นเจ้าหน้าที่เว้ยเราไม่ได้เป็นโจร นะวินัยเรามี วินัยนะมีข้อจำกัด อะไรที่สิ่งที่ไม่ผิดเราชั้นผู้น้อยมันไม่ถูกต้อง เริ่มต้น วาจา นะต่อไป ด้วย นะสันติไม่ทำตาม นะเรื่องแบบนี้เนี่ย พวกท่านคิดดูดิ น้องๆครับ อย่ากลัวว่า ยศบรรดาศักดิ์ไม่ขึ้นเพื่อความถูกต้องเนี่ยอย่าไปกลัวมัน ทุกวันเนี่ยผมไม่เคเลย นะผมไม่เค ผมไม่มีจะกินไม่มีแผ่นดินไม่ได้แต่หลังนิ้วเดียวทั้งในตัวผมเนี่ยยึดแผ่นดินประเทศไทยมา เยอะแยะมากมายไกลกอง เพราะความ ที่ตรงไปตรงมา ตรงไปตรงมา แต่ครูก็ เตือนพวกเรานะ อย่าทำตามแบบครู นะ เพราะว่า ครูเนี่ยไม่ยอมสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง และไม่เคยทำผิดและไม่เคยทำความระยำ ในประเทศนี้ นะ ก็เลยเราพวกเรา ประทานโทษนะท่านผู้ว่าทั้งหลายตามชายแดนเนี่ยผมฝากถึงคนเหล่านี้เนี่ย ควรจะมารักษาในบ้านในเมืองเราไหม ท่านลองคิดดูดิ ตอนที่เขายิงจรวดเข้ามานะเขามีเมตตาต่อ บ้านเมืองเราไหมเขาเหยียบย่ำขนาดนี้ ไม่ว่าโรงเรียนปั๊มน้ำมัน โรงพยาบาล ชาวบ้านชาวเรือน เสียชีวิตกับเป็นละหนาวเนี่ย ถ้าเขมรน่ะมันรู้ว่ามันเป็นคนมันไม่ทำอย่างนี้หรอก ถ้าเขมรมันรู้จักบุญคุณของประเทศไทยมันไม่ทำอย่างนี้ มันไม่ได้โอหังยะโสโอหังแบบนี้ ไอชาติชั่วทั้งหลายมึงฟังกูดีๆนะ ถ้ากูรู้ว่าพวกมึงเป็นอย่างนี้นะ พวกมึงไม่เหลือแม้แต่ซากนะ คำพูดคำเดียวของกูเนี่ย ไม่ว่าเจ้ารงฤทธิ์เจ้ารมเสียนุยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าไม่รู้ ตามม็อก นะ สอนซัน ผมพูดว่าพวกคุณลุกไปทำไม คุณฆ่ากันไปฆ่ากันมา คนที่ตายคือเขมร แล้วประเทศคุณใครจะปกครอง คำนี้แหละกลับมาเจรจากัน ผมเด็กคนเนี่ยเด็กอายุ26 27สมัยนั้น พูดถึง ผมรู้มาตั้งสูญพันธุ์แน่นะถ้ามันยิงกันไปยิงกันมา ไอ้ความดีเหล่านี้นะไอ้คุณเซน ไอ้เหี้ยมึงฟังกูมั่ง ไอ้ชาติชั่ว มึงเลวจนเริ่มต้นจนจบเลยไง ใครเรียกมันสมเด็จกูเรียกไอ้ส้นตีนเนี่ย นะมึงเนี่ยคนที่เคยรับปากก็ไม่ฟ้องตามม็อกไง นะกูอยากให้บ้านเมืองสงบผู้สุดท้ายมึงก็ฟ้อง มึงและฆาตกรเนี่ยไอ้คุณเซนกูจะบอกให้ กูรู้ว่ามึงเนี่ยตัวดีแหละเรื่องฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ อย่างนี้แหละคนเขมรรักฮุนเซนนะกูถามหน่อยดิ นี่แหละผู้นำมึง นะ นี่แหละผู้นำมึง ความชั่วเบื้องหลังเนี่ยพวกมึงไม่เคยคิดเลยว่าฮุนเซนทำเหี้ยอะไรนะ ฮุนเซนเอาเวียดนามเข้ามา500,000 คนจะบุกไทยรู้ป่ะ ไอ้คนไทยทั้งหลายที่มึงคิดว่าไอ้ฮุนเซนคนดีที่มึงอ่านเนี่ย นะมึงไม่เชื่อไปถามท่านสุนที่เนี่ยแกยังไม่ตายเลยแกอ่านอยู่ทุกวันเนี้ย คอมเมนต์ เอาเวียดนามเข้ามา500,000 คน เพื่อจะบุกไทยเตรียมบุกไทย พวกมึงรู้ไหมนะเบื้องหลังเนี่ย เราโชคดีตอนนั้นจีนกับเวียดนามทะเลาะกัน จีนกับรัสเซียทะเลาะกัน เฮ้ยตอนนั้นไม่ใช่รัสเซียสหภาพโซเวียต ทะเลาะกัน จีนก็เลยเล่นงานทางภาคเหนือของเวียดนามทางใต้ของจีน 5,000 กระสอบวันเดียว เวียดนามก็เลยถอยออกไป เหลืออยู่ในประเทศเขมรอยู่200,000ที่เรารบกันไปรบกันมา แถมสหภาพโซเวียตด้วย พวกมึงคิดให้ดีๆนะ คนที่รบเนี่ยกูเนี่ย ไอ้รุ่นกูเนี่ยไม่ใช่รุ่นเนี้ยไอ้รุ่นกูเนี่ย นะไอ้รุ่นเทวาพิทักษ์เนี่ยไปถามปี2122เนี่ย บางคนน่าจะมีชีวิตอยู่แล้วไปถามเนี่ยมันเจออะไรมั่งอะสมัยนั้น นะเทวาพิทักษ์เนี่ยมันเกิดพร้อมกับไอ้ปักธงชัยนี่แหละ รู้ไหมทางภาคเหนือก็จะเป็นราษฎรอาสา ที่ค่ายเสลเสนาอยู่เขาค้ออยู่โน่นอยู่นี่ อยู่ทางโน่นน่ะปู่ให้ลังกา ยังไม่ได้เป็นทหารพรานสมัยนั้นน่ะ นะเรียกว่าราษฎรอาสา จริงๆแล้วเนี่ยนะทหารพรานเนี่ย เริ่มต้นเนี่ย แต่ละภาค ที่อาสาเข้ามาเนี่ย ให้ไปอยู่ภาคนั้น เพื่อป้องกันภาคนั้น ทำให้ทำมาจัดไม่ได้เว้ย แต่ละภาคนั้นมันก็มีน้อยต้องผสม กองร้อยผสมเทวาพิทักษ์ก็ไม่ได้มีจันทราชจันทบุรี มาจากอีสาน มาจากภาคกลางทั่วไปหมด ส่งไปอยู่นั้น มันไม่มีแค่ราชจันทบุรี6กองร้อยมีทั่วไปหมดเลย นะบุรีรัมย์ ศรีสะเกษ แล้วก็ไอ้ สุรินทร์ แล้วก็ไอ้เนี่ยปราจีนบุรีเดี๋ยวนี้ไปสระแก้ว เฉพาะคนกำลังคนแถวนี้มันไม่พอ มารวมกันทั้งประเทศ ส่งไปทำงาน ในจำนวนนั้นนะครูโตด้วย ครูโตมาจากสังขะกาญจนบุรี มาทำงานกัน นะบางคนก็เจ็บตายได้ป่วย จากโลกนี้ไปก็หลายคนไอ้รุ่นผมเนี่ย ถ้าอยู่ก็อย่างน้อยก็ผม60กว่าพวกนั้นก็70กว่า80กว่ากันแล้ว เพราะผมเด็กกับเขาไง นะ ผมเด็กกับเขา แต่มารุ่นเดียวกัน ไอ้เรื่องเขมรเนี่ย ถ้ามันรู้จัก บุญคุณ เริ่มรู้จัก ที่ให้พักให้ใส่ให้มันอยู่ ให้ชีวิตมันรอดอยู่ทุกวันนี้เนี่ย มันไม่น่าทำให้ประเทศไทย ที่ว่าวุ่นวายทุกวันนี้ ไอ้ฮุนเซน มันมีอคติกับประเทศไทยอยู่ แต่ก็เริ่มต้นแล้ว ตอนเอาเวียดนามจะบุกเข้าไทยแล้ว นะ ตอนนั้น อาที่พูดกับทั้งทีวีทั้งวิทยุกระจายเสียงสมัยก่อนเนี่ย มันไม่มีโลกโซเชียลอย่างเงี้ย ไอ้2 วัน เวียดนามเข้าบุกเข้ามากินข้าวที่กรุงเทพเนี่ย คนที่พูด ผมไม่ขอเอ่ยชื่อตอนนั้นผมเกลียดดีเนี่ยผมรักแก นะคนที่พูด กูยิงกันแทบเป็นแทบตายเลยป๋าไปพูดอย่างนั้นได้ไงวะ นะบังเอิญเวียดนามถอยตามหาท่านเลย นะเด็กคนหนึ่งอ่ะ มีอาฆาต หลังจากนั้นปีผ่านต่อมาปี 23ก็เลิกคิดเรื่องนี้ ช่างของแกฮะ แกก็พูดผิดไปแล้วจบ นะเพราะ <laughs> อาจารย์เล็กบอกไอ้โต มึงจบสักทีเรื่องนี้ ครับอาจารย์ กูรู้ว่ามึงเป็นเด็กดี นะมึงทำงาน เกินอายุว่ะ พอก็สักทีนะโตนะครับผม อันนี้เรื่องจริงมาเล่าให้ฟัง ตอนนั้นนะกูจะบอกมึงไอ้พิธาไอ้เฮงซวย นะที่มึงบอกว่าทหารมีไว้เพื่ออะไรมีไว้ทำไมเนี่ย มึงรู้ไหม ทุกวันเนี่ยกูไม่แดกปลาดุกปลาไหลเพราะอะไรอ่ะ มึงคิดดูดิ หน้าสนามรบแถวนั้นก็จะเป็นป่า ฝ้าย นะแถวนั้นเป็นไร่ฝ้ายไร่อะไรนะ มึงคิดดูดิปลาไหลอ้วนปลาดุกอ้วน ถ้าไม่มีคนอย่างกูนี่นะพิธา ก็โทษทีนะตอนนั้นมึงจะเกิดเป็นเผ่าพันธุ์อะไรกูก็ยังไม่กล้ารับรองเลย จำไว้เลยอะ ไอ้คำนี้อย่าให้มีไอ้น้อง ถ้ามึงอยากเป็นผู้นำประเทศ การศึกษามึงสูงแล้วมึงหาความรู้ด้วย นะ แล้วมึงคิดยังไงไอ้ที่คลิปที่ออกมาเนี่ยไม่ว่าคุณการมากำลังมาโหอยู่ ไอ้น้องๆที่ยูทูบเบอร์อะไรต่างๆเนี่ยพูดถึงเรื่อง ไอ้เขมรไปเปิดร้านอาหารอยู่ในญี่ปุ่นใช้อาหารไทยแล้วก็ ให้คนเหยียบย่ำธงชาติไทย แล้วพวกมึงคิดยังไง ตอนนี้นะสำหรับผมนะครูโตแล้วไม่ใช่คนจอมโหด คนที่มีเมตตากับคนพอสมควร ครูโตคิดได้ว่า ถ้ามึงจะปะทะกันทีหนึ่ง ตอนนั้นมันจะยิงกี่นัดจะปืนลั่นไม่ลั่นก็ช่างแม่มันเถอะ มันยิงมาปั๊บเราบันทึกปั๊บไปยิงสวนทันทีเลย เล่นไม่ให้มันจบ ให้มันยอมแพ้ไปครั้งหนึ่ง แต่เราไม่ได้ไปยึดประเทศเขาให้มันรู้แล่รู้รอดไป นะ น้ำแต่ตามแนวชายแดนทุกที่ กั้นรั้วแม่งหมดเลย ยกเว้นที่ปีนหน้าผาปล่อยมันไป ช่วงบุรีรัมย์ถึง สุรินทร์นั้นน่าจะเป็นหน้าผาแถวเนี้ย ที่ผมเคยเดินผ่านมาหลายๆครั้งเนี่ย นะ ปล่อยมันไป ที่ราบอะไรกั้นรั้วแม่งหมดเลย วางรถหนาม ขยับยิง ผมไม่ใช่จอมโหดอะให้มันได้รู้และรู้รอดไป นะ ไอ้บ้านน้องจานเนี่ย ผมพูดได้เต็มปากนะ ถ้าไม่เชื่อลองไปถามพี่วีระเด็กแกโดนจับที่นั่นน่ะ นะ <laughs> พี่วีระก็เลยสวยไปไอ้เฮียโดนจับในประเทศไทยให้เขมรไปใส่คุก ใครรัฐบาลพี่อภิสิทธิ์ไม่ใช่ตอนนั้นน่ะ พี่วีระ ยังไงอ่ะพี่ นะ ก็เลยบอกว่า คนเรานี้เนี่ย อะไรสิ่งที่มันจริงไอ้สิ่งที่ไม่จริง ไอ้เฮียไม่มีใครพูดมาเรื่องความจริงเลยประเทศนี้ แล้วครูก็ ถามว่าความเป็นธรรมเนี่ยมันมีไหมประเทศนี้ ผมถามจริงๆ นะที่ ทุกคุณเนี่ยที่ทุกวันเนี่ย อะไรที่คุณไม่ชอบคนนั้นไม่ดี อะไรที่พวกคุณชอบ คนนั้นจะเลวยังไงก็ดีแล้วยังไงอะประเทศนี้เอายังไง แล้วผมขอบคุณฝากถึง ทนาย อันบุรีรัมย์ <laughs> ผมดูคลิปแม่งทุกวันเลย ไอ้น้องคนนี้มันสุดยอด มันไม่เข้าใครออกใคร อย่างงี้สิเว้ยเป็นทนายความ นะแม่งทนายความเยอะแยะประเทศไทยทำไมไม่ทำอย่างทนายอันบุรีรัมย์บ้างวะ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกัน น้องนะ ถึงแม้ผมคนอย่างนี้ ผมเคารพน้อง มันสุดความคิดที่ เราต้องเคารพกัน นะ เราไม่เข้าข้างใครเราไม่ออกข้างใคร นะครับ ประเทศเราจะอยู่ได้ ต้องมีความเป็นธรรม เมื่อมันไม่มีความเป็นธรรม เราจะอยู่กันยังไง ผมถามผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเนี้ย ควรที่ใช้กฎหมาย เอาไปคิดหน่อยนะผมจบแค่ป.4 นะครับที่เขาเรียกผมอาจารย์นะผมจบแค่ป.4 นะครับ ไม่รู้เขาเรียกผมอาจารย์ทำไม ผมก็แค่เป็นครูฝึกเล็กๆน้อยๆทำงานให้เพื่อชาติบ้านเมือง ไม่รู้จุดไหนที่เขาเรียกผมอาจารย์ ผมก็ไม่เข้าใจ คนที่เรียกผมอาจารย์อะ ไม่ใช่ยศน้อยๆสักคน นะคนที่ตั้งฉายาผม นักรบภูเขาเนี่ย ระดับผบ.ทบ.นะครับผมไม่ได้ตั้งเองนะครับ ฉายานี้ โอเคนะครับ สุดท้ายนี้ ฝากถึง พิธาหน่อย ทหารมีไว้ทำไม ทหารไทย นะมีไว้ทำไม มีไว้เพื่ออะไร ทหารไทยรบที่ไหนก็ไม่ชนะ ชาติชั่ว คำนี้นะ แต่ว่าชาตินี้และชาติหน้าก็จะจำมึง แล้วก็ฝากถึงคนไทย ทำยังไงล่อง เราหาความสามัคคีกัน นะ ชาติเองเขารักชาติรักแผ่นดินถึงแม้ผู้นำก็เหี้ยขนาดนั้น พวกคุณมองไม่ออกเลย นะ สีเหลืองไปเปลี่ยนไป สีแดง สีส้มไปเปลี่ยนเป็นสีแดงสีแดงไปเปลี่ยนเป็นสีส้ม นะสีแดงเปลี่ยนเป็นสีเหลือง ผสมกันไปผสมกันมานะเพราะเราคนไทยชาติเดียวกันอย่าแบ่งสีอย่าแบ่งพวกอย่าแบ่งภาค นะ ถ้าไม่ใช่อย่างนั้น ถ้ามึงไม่รักแผ่นดินไทย มึงไม่รักชาติรักคนไทยด้วยกัน ชาติจะบรรลัย สุดท้ายนี้ โปรด กดไลค์และกดแชร์กดติดตามครูโตด้วยนะครับ ครูโตพูดไม่เคยออกซ้ายออกขวา ขอให้พูดถึงให้แนวกลาง แล้วจะรวยจะจนจะมีกินไม่มีกิน เราต้องพูดเป็นกลาง ขอบคุณครับสวัสดีครับ